นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมหเวลคติธัมมจาลิงสุขังเส ติอี ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ธรรมคำสั่งสอนได้โดยพระองค์เอง แล้วนำสัจธรรมคำสั่งสอนนั้น ออกมาเปิดเผยให้แก่มวลมนุษย์พุทธบริษัทได้ทราบโดยทั่วกัน ขอความเจริญในธรรมแด่โยคีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายทุกท่าน เป็นวาระอีกวาระหนึ่งที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังธรรม อันเกี่ยวแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมฉะนั้น การฟังธรรมวันนี้ก็ให้เอามือวางไว้ที่ตักนั่งให้สบาย ไม่ต้องเกิดความอึดอัดใจทำใจให้สบายฟังไปเรื่อยๆที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติ เลยเข้ามาสู่ในระยะเวลา อันที่เราได้ปฏิบัติได้ทุกข์ทรมาน มาแล้ว 2-3 วัน ความทุกข์ทรมานที่เราผ่านมาแล้ว 2-3 วัน และก็ยังไม่ผ่านมาอีกข้างหน้า อันนี้เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้สัมผัส จากตัวของเราเอง ได้รู้สึก ความเป็นจริง จากตัวเอง ไม่ใช่เกิดขึ้นจากการนึกคิด <coughs> เพราะอาการต่างๆที่เราสัมผัสทางกายก็ดี ความรู้สึกเสียวทางจิตใจก็ดี เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางกาย ไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางจิต ที่เกิดขึ้นแล้ว หากเรามีสติ มีสัมปชัญญะ ไม่ปล่อยให้เลยผ่านไป โดยเปล่าประโยชน์ หากเรามีสติคอยกำหนด จดจ่อต่อเนื่อง ทุกขณะแห่งการเคลื่อนไหว ทุกขณะแห่งการดำเนินไปของกระแสจิตการดำเนินไปของกระแสจิตคือจิตที่เลื่อนไหลไป สู่สภาวะต่างๆ ไปยังภพน้อยภพใหญ่ คือไปอยู่ในสภาวะที่สุขบ้าง ไปอยู่ในสภาวะที่ทุกข์บ้าง ไปอยู่ในสภาวะที่ พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง นั่นคือการเลื่อนไหลไปของกระแสภาวะจิต แต่ถ้าหากเราไม่มีสติสัมปชัญญะ คอยติดตามดู อยู่ตลอดเวลา การเลื่อนไหลไปของกระแสจิตนั้นก็เปล่าประโยชน์ เราจะไม่รู้และก็จะไม่เข้าใจ เหมือนกันกับการไหลไปของกระแสไฟฟ้า ที่ผ่านโรงงานใหญ่ ผ่าน ที่ปั่นกระแสไฟจากแม่น้ำลำธาร หากไม่มีผู้ใดหรือนักวิทยาศาสตร์ผู้ใด ลองเอาขั้วบวกขั้วลบ เอามา spark กันก็จะไม่รู้ว่ามีดวงไฟมีแสงสว่างเกิดขึ้น ต้องยกให้เอดิสันนักวิทยาศาสตร์ผู้สร้างแสงสว่างให้มนุษย์โลก ได้เห็น มองเห็นกันด้วยอาศัยแสงไฟ จิตมนุษย์เขาเช่นเดียวกัน จิตของเราเอง ถ้าหากเราขาดซึ่งสติ สัมปชัญญะ ก็จะไม่สามารถ เห็นกระแสภาวะจิตของเราที่เลื่อนไหลไปตามกระแสของกาย คำว่ากระแสของจิตกับกระแสของกายคือภาวะหนึ่ง ที่มันไหลไปตามอารมณ์ อารมณ์ที่ตกไปอยู่ในสภาวะของกาย บางทีมีการ control จากจิตหรือสติเป็นบางครั้ง แต่บางทีความรู้สึกนึกคิด เราจะบอกแล้วว่าเรามีสติ แต่ตัวสติของเรานั้นขาดสัมปชัญญะขาดโยนิโสมนสิการ ที่ถ่องแท้ชัดเจน มันก็จะเหลือแต่ว่าสัญชาตญาณ ตัวสัญชาตญาณนี้แหละ มันจะเป็นตัวยุยงส่งเสริมให้เราทึกทัก ว่าใช่ จริงไม่จริง ในที่สุดไม่มีโยนิโสมนสิการ ตัวสติก็แยกการทำงานของสติ ตัวจิตก็แยกการทำงานของจิต ตัวสัมปชัญญะก็แยกการทำงานของสัมปชัญญะ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่เขาเรียกว่ากิริยาจิต เป็นกายกิริยาเป็นจิตกิริยา เป็นสภาวะกิริยาการแสดงออกของแต่ละกาย บางครั้งเราจะกล่าวว่า กาย หรือว่าสังขารร่างกาย ที่ไม่มีวิญญาณครอง คือสังขารร่างกายที่มีแต่ดินน้ำไฟลม แต่ขาดจิตวิญญาณเข้าไปครอบครอง เป็นเพียงแต่ว่าท่อนไม้และท่อนฟืนเฉยๆเป็นเพียงท่อนไม้ท่อนฟืนเฉยๆ แต่ถ้ามีจิตวิญญาณเข้าไปครอบครอง คำว่าวิญญาณในที่นี้ ก็คือการรับรู้ การรับรู้ ความรู้สึก ที่ประกอบการรับรู้เขาเรียกว่าสัมผัส หรือพูดภาษาธรรมะสั้นๆว่าผัสสะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งเป็นภาษาคนว่ากระแสสื่อ เครือข่าย เครือข่ายทางตา เขาเรียกว่าจักขุวิญญาณ ตามันไม่บอดสี ตาไม่บอดแสง ตามันสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ เมื่อมองเห็นสิ่งต่างๆได้เขาเรียกว่าจักขุวิญญาณ นี่คือวิญญาณทางตา ไม่ใช่วิญญาณที่ตายไปแล้ว ประการต่อมา กระแสคลื่นที่ได้รับทางหู เขาเรียกว่าโสตวิญญาณ หูไม่บอดหูไม่หนวก หูไม่ตึงไม่อื้อได้ยินชัดเจน วิญญาณทางหูชัดเจนแจ่มแจ้ง นี่เขาเรียกว่าวิญญาณโสตวิญญาณ ต่อมาจมูกของเรา จมูกหาเรื่องจมูกหาที่ ของไม่ดีมันก็ชอบดม ของหอมก็ชอบดมของเหม็นก็ชอบดม สิ่งไหนยิ่งสงสัยมันยิ่งชอบดม นะ ในที่สุด จมูกมันยังมีระบบประสาทสัมผัสดีอยู่ นาสิกมันยังดีอยู่ เขาเรียกว่าเป็นฆานวิญญาณ วิญญาณทางจมูก นะวิญญาณทางจมูก ต่อมาอีก ลิ้นของเราสามารถสัมผัสรสเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานอร่อย นะ หากลิ้นของเราไม่ด้านชา ไม่เป็นอัมพาต <coughs> มันสามารถริมรสต่างๆรู้รสชาติต่างๆได้ เขาเรียกว่าชิวหาวิญญาณ คือวิญญาณทางลิ้น วิญญาณทางลิ้นบางคนอาจจะตกใจเอ๊ะลิ้นมันมีวิญญาณด้วยหรือ พระเจ้าสอนเรื่องวิญญาณของคนเป็น ไม่ได้สอนเรื่องวิญญาณของคนตาย ท่านสอนตอนไหน ท่านเทศให้ใครฟัง ท่านสอนตั้งแต่ ปฐมกัณฑ์คือกัณฑ์แรกปฐมเทศนา จักขวิญญาณังฆานะวิญญาณังโสตวิญญาณังเรียกว่า ธรรมจักร <coughs> เป็นธรรมะเปิดโลกครั้งแรก เปิดดวงตามนุษย์ครั้งแรกแล้วก็เกิดพระสงฆ์ เป็นหลานสาวเป็นสาวกสงฆ์ครั้งแรก นะ หลังจากแสดงธรรมเทศนาธรรมจักรไป7 วัน 7 วันหลังจากนั้นก็แสดงอานัต ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน